ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่ 16-30 เมษายนนี้ ดาวอังคารในเรือนตนุส่งเสริมให้ท่านมีพลังในการทำงาน มีความมุ่งมั่นในการปกป้องตนเองและครอบครัว ด้านการเงินให้ระวังความไม่แน่นอน ด้านการงาน ความรู้ความสามารถของท่านได้รับการยอมรับ ผู้บังคับบัญชาเห็นศักยภาพ ความรักเข้มข้นลึกซึ้ง คู่ครองให้การสนับสนุน แต่อย่างไรก็ตามขอให้ระวังในเรื่องการมีหนี้สินร่วมกับผู้อื่น และขอให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและการพักผ่อน รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนา พัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2568 นี้ นอกจากการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์แล้ว ดาวอื่นๆ สถิตอยู่ณราศีเดิมเหมือนเมื่อวันที่ 15 เมษายนค่ะ ฉันขอไล่เรียงดังนี้นะคะ ดาวอาทิตย์หมายเลข 1 สถิตณราศีเมษ ดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 และดาวมฤตยูหมายเลข 0 สถิตณราศีพฤษภ ดาวอังคารหมายเลข 3 สถิตณราศีกรกฎ ดาวพระเกตุหมายเลข 9 สถิตณราศีสิงห์ ดาวเสาร์หมายเลข 7 สถิตณราศีกุม และในราศีมีนก็จะมีดาวพุธหมายเลข 4 ดาวศุกร์หมายเลข 6 และพระราหูหมายเลข 8 สถิตอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ฉันขอเริ่มที่เรือนตนุของท่านค่ะ ตอนนี้ในเรือนตนุของท่านมีดาวอังคารสถิตอยู่ซึ่งอยู่ในตำแหน่งนิจก็หมายถึงว่าพลังของดาวอ่อนแรงลงค่ะ ท่านอาจจะรู้สึกว่าพลังงานในตัวมีความผันผวน บางวันรู้สึกกระตือรือร้น แต่บางวันก็กลับรู้สึกเหนื่อยล้าไม่ค่อยมีแรงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการที่ดาวอังคารสถิตอยู่ในเรือนตนุก็ทำให้ยังคงมีอิทธิพลต่อตัวท่านคือท่านจะมีความมุ่งมั่นในการปกป้องตัวเอง ปกป้องคนที่ท่านรัก แล้วก็อาจจะรู้สึกไวต่อความรู้สึกมากกว่าปกติ และมีแนวโน้มที่จะตอบสนองสถานการณ์ด้วยอารมณ์ค่ะ ในเรื่องการแสดงออกชาวลัคนาราศีกรกฎน่าจะมีความกล้าในการเผชิญหน้ากับปัญหาหรือความท้าทายนะคะ แต่ขอให้ระวังไม่ให้ความกล้านั้นกลายเป็นความก้าวร้าวหรือใจร้อนเกินไป ในด้านสุขภาพขอให้ความสำคัญกับการพักผ่อนที่เพียงพอ การดูแลสภาพจิตใจนะคะ ความเครียดต่างๆมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อท่านได้ง่ายในช่วงนี้ โดยเฉพาะอาจจะส่งผลไปที่อาการที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือว่าปัญหาผิวหนังค่ะ มาต่อกันที่เรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ตอนนี้มีดาวพระเกตุสถิตอยู่ค่ะ เรือนกระดุมพระเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองและความมั่นคง ในช่วงนี้ท่านก็อาจจะมีความไม่แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงิน เรื่องทรัพย์สินค่ะ อาจมีรายรับที่ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ก็ขอให้ระมัดระวังการลงทุนหรือการใช้จ่ายในช่วงนี้ โดยเฉพาะการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง อาจไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังค่ะ และก็มาต่อที่เรือนมรณะ ซึ่งตอนนี้มีดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีกุมค่ะ เรือนมรณะก็จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความลึกลับ มรดกรวมทั้งภาษีด้วยนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ น่าจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่ะ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เกิดขึ้นอย่างช้าๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนทรัพย์สินที่มีร่วมกับผู้อื่นรวมทั้งหนี้สินด้วยนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในการทำธุรกรรมการเงินที่ซับซ้อน ศึกษารายละเอียดให้รอบคอบก่อนที่จะลงนามในเอกสารสัญญาหรือว่าทำนิติกรรมใดๆ นอกจากนี้ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องเผชิญกับความกลัวหรือความวิตกกังวลที่ซ่อนอยู่ภายในค่ะ ในด้านจิตใจก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการทบทวนตัวเอง ปล่อยวางสิ่งเก่าๆที่ไม่เป็นประโยชน์ เพื่อจะได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่ามากกว่าค่ะ ในเรือนที่ 9 ของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้มีดาวหลายดวงสถิตอยู่นะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆค่ะ เรือนที่ 9 คือเรือนสุภะ เกี่ยวข้องกับการศึกษาระดับสูง การเดินทางไกล ศาสนา ปรัชญา และกฎหมายค่ะ การที่มีดาวพุธ ดาวศุกร์ และพระราหูสถิตอยู่ในเรือนสุภะพร้อมกัน ก็ทำให้เรื่องดังกล่าวมีทั้งความท้าทายและมีโอกาสในเวลาเดียวกันค่ะ ในด้านความคิดและการเรียนรู้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีความสนใจในเรื่องลึกลับเรื่องจิตวิญญาณหรือว่าปรัชญาต่างๆอย่างมากแต่ก็อาจจะมีความสับสนหรือยากในการจัดระเบียบความคิดเนื่องจากดาวพุธอ่อนแรงก็ทำให้การวิเคราะห์เชิงตรรกะไม่คมชัดนักเหมือนกับนักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วก็รู้สึกงงๆกับบทเรียนค่ะจะคิดอะไรก็ไม่ค่อยชัดความคิดวกไปวนมามีอุปสรรคในการเรียนรู้หรือการทำความเข้าใจเนื้อหาต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการทำความเข้าใจบางทีก็อาจจะต้องอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือขอคำแนะนำจากเพื่อนหรืออาจารย์นะคะในขณะที่ดาวพระราหูก็เพิ่มความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องที่ไม่ธรรมดาค่ะเช่นท่านสนใจเรื่องจิตวิญญาณเรื่องโหราศาสตร์หรือว่าศาสตร์ลึกลับต่างๆ อย่างไรก็ตามดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนสุภาตอนนี้ได้ตำแหน่งอุดค่ะก็จะส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเสน่ห์มีความสามารถในการเข้ากับผู้คนต่างวัฒนธรรมได้ดีดังนั้นช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆนะคะท่านจะได้รับความสุขได้รับความเพลิดเพลินจากการสัมผัสความงามของสถานที่ท่องเที่ยวรวมทั้งศิลปะวัฒนธรรมต่างๆค่ะแต่ในเรื่องการเดินทางไกลก็ขอให้วางแผนอย่างรอบคอบตรวจสอบรายละเอียดให้ครบถ้วนเช็คตั๋วเช็คเวลาเช็คทุกอย่างให้ดีค่ะคือการที่ดาว3ดวงมารวมตัวกันเนี่ยก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีความสนอกสนใจในการแสวงหาประสบการณ์หาความรู้ใหม่ๆในที่กว้างไกลนะคะท่านเปิดใจกว้างแต่ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณให้ดีค่ะอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆค่ะ ในเรือนที่10ของชาวลัคนาราศีกรกฎคือเป็นเรือนกัมมะตอนนี้มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่นะคะดาวอาทิตย์สถิตอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุดนะคะก็หมายถึงว่าดาวมีพลังสูงส่งเด่นดังยิ่งใหญ่ค่ะและในเรือนกัมมะก็เกี่ยวข้องกับอาชีพชื่อเสียงการยอมรับและสถานะทางสังคมดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีโอกาสที่จะโดดเด่นในหน้าที่การงานได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานและมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญหรือทำโปรเจกต์พิเศษค่ะนอกจากนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการนำเสนอไอเดีย การเสนอขอตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ โอกาสความสำเร็จและความก้าวหน้าในอาชีพมีสูงค่ะ และถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็มีเกณฑ์จะได้ขยายธุรกิจหรือว่าได้รับการยอมรับในวงการหรือแวดวงที่เกี่ยวข้องค่ะ ในด้านชื่อเสียงด้านสถานะทางสังคมท่านก็จะได้รับการยกย่องชื่นชมจากคนรอบข้างนะคะ มีโอกาสในการแสดงความเป็นผู้นำแสดงความสามารถในที่สาธารณะค่ะ อย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น คือท่านก็มีความก้าวหน้านะคะ มีคนยกย่องแต่ก็ข้างในก็อาจจะรู้สึกกดดันหรือว่ามีภาระหน้าที่มากขึ้นค่ะ แต่ฉันก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีความสามารถในการรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เรามาตบท้ายกันที่เรือนลาภะนะคะ เรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎตรงกับราศีพฤษภซึ่งตอนนี้มีดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูสถิตอยู่ค่ะ เรือนลาภะก็เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ เกี่ยวข้องกับความหวังรวมทั้งเครือข่ายพันธมิตรด้วยนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทางสังคมที่ท่านมีนะคะ ได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์จาก connection ต่างๆค่ะ ดาวพฤหัสบดีก็จะส่งผลต่อรายได้หรือผลประโยชน์ที่ไม่ได้มาจากการทำงานโดยตรงนะคะ เช่นท่านได้รับโบนัสได้เงินรางวัลหรือว่ามีรายได้ที่มาจากการลงทุนค่ะ รวมทั้งถ้าหากว่าท่านมีเป้าหมายระยะยาวนะคะ ช่วงนี้ท่านก็จะมีความหวังที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองค่ะ ในส่วนดาวมฤตยูนะคะ ก็อาจจะทำให้ท่านต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมิตรภาพนะคะ อาจจะมีการ เปลี่ยนกลุ่มนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะต้องตัดสินใจที่ยากลำบากเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับบางคนค่ะ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะนำไปสู่การเติบโตและพัฒนาในระยะยาวนะคะ ท่านจะได้เรียนรู้ที่จะได้เลือกคบคนที่มีคุณค่าและสนับสนุนการเติบโตของท่านค่ะ ฉัตรขอสรุปในส่วนของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงวันที่ 16-30 เมษายนนี้เป็นช่วงที่การงานโดดเด่นได้รับการยอมรับ มีโอกาสก้าวหน้า การเงินมั่นคง มีโอกาสเพิ่มพูนรายได้ ความรักก็เข้มข้นขึ้นนะคะ แต่ก็ฝากระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะ รวมทั้งในเรื่องของจิตใจนะคะ ขอให้ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการทบทวนตัวเองเพื่อที่จะได้มี การเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ
ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง
วันที่ 16 กับ 17 เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านอาจจะรู้สึกว่าขาดแรงบันดาลใจ ขาดความคิดสร้างสรรค์นะคะ รวมทั้งในเรื่องของความรักในเรื่องการลงทุนก็ขอให้ชะลอการตัดสินใจค่ะ วันที่ 18 กับ 19 เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีธนู ฝากให้ระวังเรื่องการทำงานและเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านอาจจะมีภาระงานเพิ่มขึ้นหรือต้องรับผิดชอบงานของผู้อื่นค่ะ วันที่ 20 กับ 21 เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร ความสัมพันธ์กับคู่ครองหรือหุ้นส่วนอาจมีความล่าช้าหรืออุปสรรคนะคะ การเจรจาต่อรองต้องใช้ความอดทนใช้ความรอบคอบ ควรระมัดระวังในการทำสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆค่ะ วันที่ 22 กับ 23 เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ท่านมีความรอบคอบในการจัดการทรัพย์สิน เหมาะสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว แต่ก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบนะคะ วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน เป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของการเดินทางไกลรวมทั้งการศึกษา ท่านมีเกณฑ์จะมีโชคในการติดต่อสื่อสาร มีโอกาสที่ไม่คาดคิดจากต่างแดน เหมาะสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่หรือขยายวิสัยทัศน์ค่ะ วันที่ 27 กับ 28 เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการงานชื่อเสียง ท่านจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ และตัวท่านก็มีความขยันขันแข็งในการทำงาน เหมาะสำหรับการแสดงความสามารถหรือขอความก้าวหน้าค่ะ และมาถึงวันที่ 29 กับ 30 เมษายนนะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการเงินและผลประโยชน์ค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภ ได้รับการสนับสนุน มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินในทางที่ดี เหมาะสำหรับการลงทุนหรือแสวงหาผลประโยชน์ใหม่ๆค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2568 ได้แก่ วันที่ 17 วันที่ 18 วันที่ 20 วันที่ 21 วันที่ 24 วันที่ 27 และวันที่ 28 เมษายนค่ะ
ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีกรกฎ ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีกรกฎ ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตร
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจสงบสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ